สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดใบหม่อนครบรอบ1 ปีนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดคุยอะไรนิดหน่อยป๊าป๊าเพราะมีอะไรจะเล่า ป๊าคะ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าใบหม่อนคะ มีคนสงสัยเยอะมาก
ก็มันเริ่มจาก การที่ผม เริ่มปลูกต้นใบหม่อนที่บ้านนะครับ ก็ตอนแรกเริ่มจาก เป็นแค่กิ่งไม้10กิ่งไม่ถึง20กิ่งประมาณ10กิ่ง แล้วผมก็เริ่มจากเป็นแค่ท่อนไม้ท่อนหนึ่ง แล้วก็เลี้ยงมันจน มีรากออกใบแล้วก็เติบโตแล้วก็ลงดินแล้วก็ จนทำ ปลูกต้นใบหม่อนสำเร็จที่บ้านนะฮะ ก็เป็นความภาคภูมิใจความภาคภูมิใจหนึ่งในชีวิตของผม นะครับ ก็เลยเอาความภาคภูมิใจของผมไอ้ตัวเนี้ย มาตั้งชื่อลูกนะครับ ก็ ผมทำมันสำเร็จนะครับ ก็เลย
ก็เลยกลายเป็นชื่อน้องใบหม่อน <laughs> อ๋อโอเคป้าคะแล้ว1 ปีที่ผ่านมากับการเป็นป๊าป๊าเป็นไงบ้างคะรีวิวหน่อย
ก็ ตอนแรกก็ คิดว่ามันจะ ง่าย ในการที่จะเป็นพ่อคน นะครับมันไม่ง่ายเลยนะฮะ มันไม่ง่ายคือแล้วมันมีความที่ เป็นห่วง อยู่ทุกขณะ จิตนะทุกขณะจิตใช้คำว่านั้นนะคือว่า ไม่ว่าเราจะไปทำงานไปไหนมันก็จะมีความเป็นห่วงทั้งหมด
อืม
เราก็ดูแลเขาเต็มที่ทุกอย่างที่เราสามารถจะทำได้แล้วก็มีเวลา นะฮะก็
แต่ป๊าทำมันได้ดีมากเลยนะ
ก็ ตามความสามารถของเรา
แน่
ที่เราทำได้ เราก็ไม่ได้
เขาเรียกว่าสุดความสามารถ แล้วมีอะไรอยากบอกลูกไหมคะถ้าวันนี้ลูกได้กลับมาดูวิดีโอนี้
ก็ พอรักลูกแค่นั้นแหละ
ป๊าป๊ารักแม่หม่อนมากเลยนะ ส่วนของคุณแม่นะคะ รีวิวการเป็นคุณแม่มา1 ปี จริงๆยังคุยกับแดกอยู่เลยว่า โอ้1 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังอยู่ในห้องคลอดอยู่เลย จำได้ว่าจริงๆจริงๆ4 โมงเย็นเริ่มน้ำคร่ำแตก ระหว่างก่อนที่น้ำคร่ำจะแตกคือยังโทรคุยกับแดกอยู่ว่าแบบซื้อสเต็กขึ้นมาให้เราหน่อยเราอยากกินสเต็กสักพักหนึ่งก็มีเสียงดังโป๊ะแล้วก็เป็นน้ำคร่ำที่แตกออกมาเยอะมากแล้วก็ปวดท้อง สุดท้ายก็ต้องเข้าคลอดแบบซีซ่า emergency เรียบร้อยแล้วก็ออกมา ก่อนที่จะถึงเวลาคลอดก็คือปวดท้องถี่มากทุก3 นาทีเลย แล้วก็แบบปวดแล้วก็นอนพิจารณาความปวด ก็ยังปวดอยู่อย่างนั้น <laughs> ก็คือแบบ มองเห็นกายก็คือโอ้โหทรมานพอสมควร แล้วก็ตอนเข้าห้องคลอด ห้องผ่าตัด ก็จำได้ว่าสวดชินบัญชร แล้วพอสวดจบ ก็ใบหม่อนคลอด
ชินบัญชรหรือจักรพรรดิ
ไม่ สวดชินบัญชร
นะสวดเป็นด้วยอ่ะ
สวด เป็นชินบัญชร แล้วก็ พอจบคำสุดท้ายก็คือลูกร้องเกิด พอดีเลย หมอดึงออกมา <laughs> ใช้ฟอร์เซปคีบออกมาค่ะ ก็ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าโอ้ชีวิตก็เปลี่ยนเยอะมาก ตลกมากที่ตอนแรกก็คิดว่ามันจะต้องแบบตาม pattern 1 2 3 4 5โอ้โห สุดท้าย <laughs> ระเนระนาด <laughs> กลับมาแบบโอ้ย อะไรที่หวังไว้ว่าจะทำโอ้ทำไม่ได้ ส่วนอะไรที่ไม่ได้หวังก็ได้เจอ <laughs> ดูหน้าป๊าดิ
มีอะไรอยากจะบอกคนที่แบบ อยากจะมีลูกหรือว่า อยากพยายามจะมีลูกไหม
การมีลูกมันเป็นแค่ทางเลือกทางเลือกหนึ่ง <laughs> ที่คุณเลือกแล้ว <laughs> จริง คือมันก็มีความสุข ในความทุกข์ที่ปนมา ถ้าพูดตรงๆ เพราะว่ามันเป็นทุกข์แห่งความเป็นห่วง ห่วงทุกอย่าง ห่วงจนสุดท้ายมันเหมือนจริงๆมันก็ไปบีบรัดคนรอบข้างไปหมดเลย ก็เพิ่งมารู้ตัวตอนที่มันแบบ ผ่านมาระยะ หนึ่งแล้วอะ ถึงได้รู้ว่าเราแบบสติ๊กเกินว่ะ เราคิดมากเกินทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็ปล่อยอะไรได้พอสมควรแล้ว แต่กว่าจะถึงวันนี้ก็โอ้ยทะเลาะกันทุรนทุรายกันโอ้ย ก็ถ้าใครที่กำลังอยากจะมีลูกอยู่ก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา แต่ก็ต้องเตรียมใจที่จะต้องเจอกับ มุมอะไรที่มันเป็นมุมอีกทางหนึ่ง ที่ไม่คิดว่าจะต้องเจอมันก็คงจะต้องเจออยู่บ้างอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีแค่ความสุขอยู่ในนั้นน่ะ ก็ต้องทำใจรับสภาพให้ได้เท่านั้นเอง ให้
ความรู้ทั้งหมดที่คุณเรียนมา จะบอกว่า มันไม่ได้ใช้อะไรมากมาย มันเหมือนมันเริ่มใหม่ มันอาจจะมีบ้าง แต่สุดท้ายคุณก็ต้องมาเริ่มใหม่ทั้งหมดนะ
จริง
YouTube นะ YouTube เป็นเพื่อนเรา เรารอดมาได้เพราะ YouTube
แม่กันนมแม่อะไรเงี้ยโหพี่กันนมแม่อะไรโหดูทุกอย่าง
ก็ต้องขอบคุณเขาที่ให้เรา เลี้ยงมาได้ถึงทุกวันนี้ เราก็ได้เขาได้แหละ
สุดท้ายให้ป๊าป๊าอวยพรใบหม่อนหน่อยนะคะ
ก็ ให้ใบหม่อนเป็นเด็กดี เรียนง่ายๆโตไวๆสุขภาพแข็งแรง แค่นั้นแหละ
สิ่งที่หวังแค่นั้นเหมือนกันเลย ขอให้เขาเป็นคนดีแล้วก็ แข็งแรงแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ป๊าป๊ากับแม่รักใบหม่อนนะคะ แต่ไว้วันหนึ่งใบหม่อนได้มาดูคลิปวิดีโอใบหม่อนก็จะรู้ว่าป๊าป๊ากับแม่รักใบหม่อนขนาดไหน
ถ่ายเขาด้วยสิแล้วจะรู้ได้ยังไง
อ้าว แล้วเราก็มาดูค่ะเจ้าภาพเขา หลับไปแล้วหน้าซุกตุ๊กตาไปเรียบร้อยค่ะ <laughs> บายบายนะคะคนดีของแม่ ฝันดีค่ะลูก